ครับสวัสดีครับนี่เจใช่ไหมครับวันนี้ก็อยู่ที่ บ้านปักสมลำภูพานนะครับตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ ดู ปัญหาต้นกาแฟนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ นี่ก็ปีกว่าๆแล้วล่ะบางต้นก็โตนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโตนะกาแฟ โรบัสต้าเลยเนี่ยน้องสาวให้น้องสาวปลูก ไม่รดน้ำนะครับใส่น้ำฝนอย่างเดียว ปัญหาก็จะมีต้นยืนตายอยู่นะครับเนี่ย โตก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ปัญหานะครับนี่ ปัญหา เนี่ยจะเป็นไอ้มดส้มนะครับมดส้มจะมาทำรังนี่ออกไปแล้วนะครับ มันจะแห้งตายนะครับ เนี่ยดูคอยดูด้วย เนี่ย เดี๋ยวช่างแมวพาไปดูต้นที่เล็ก ๆ นะครับ ที่มีปัญหา เดินดูโอ้โหมันทำทุกต้นเลยนะครับมดส้ม ร้ายกาจมากเลย ต้องคอยดูด้วยนะครับใครปลูกกาแฟ เนี่ยมันก็แมวเนี่ย ในร่มสวนยางนะครับ ยางพารา ปรากฏว่าเจอต้นที่ยืนตายนะครับ ส่วนมาก นี่ก็ไม่ขึ้นนะเนี่ยนี่ก็ทำนะฮะเนี่ย มดส้มนะฮะซึ่งนั่นไปเดี๋ยวช่างแมวพาไปดู เกือบจะทุกต้นเลย เขามากินไอ้ทำรังที่ใบอ่อนแล้วก็ทำให้ยอด ต้นตายนะครับ แต่นี้ก็ให้น้องเขาแซม ช่างแมวก็ปลูก หมดอยู่ค่อย อันนี้อาจจะไม่โตนี่ก็ใส่ปุ๋ยคอกอยู่นะครับ ดีแรงนะครับเนี่ยอย่างนี้ก็รอดอยู่ เนี่ย รอดอยู่ใช้เวลาหน่อยเหลืองหน่อยไม่เป็นไร เนี่ยให้ดู นี่ช่างแมวเพิ่งทำลายรังไปนะครับเนี่ย อย่างนั้นจะเป็นอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยทำรังเต็มเลยนะครับ ต้องไล่เขา เนี่ย งั้นต้นกาแฟตายนะครับเนี่ยใบยอดแห้งเลย ทุกต้นเลยนะครับ มดแดงหรือมดส้มนี่นะครับ เนี่ย ดูต้นที่ช่างแมว อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าปกติเขาจะอยู่ประมาณนี้นะครับ พอดีปลูกต้นเท่านี้เล็ก ๆ เองนะครับ เนี่ย นี่เหมือนกันนะครับ เนี่ย ปัญหานะครับ เนี่ยเต็มเลย ทำรังแล้วก็ทำให้ยอดเขาตายนะครับ บางต้นก็จะโตประมาณนี้นะฮะ ถ้าเขาไม่โดนมดส้มก็จะ ไม่เป็นไรนี่ก็เหมือนกัน เล็กอยู่มีต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ ปะปนกันไป เดี๋ยวไปดูต้นที่มันมีปัญหาเนี่ย เห็นไหมฮะนี่ต้นกาแฟนะฮะเนี่ยทำรังนี้เลยนะครับ เนี่ย เนี่ย ต้อง จะมีไข่มีอะไรครับ เนี่ยต้นกาแฟตายนะต้องช่วยต้นกาแฟด้วย มดแดงขยี้เอา ใบปรุงอาหารไม่ได้นะครับ จะแห้งตายนะครับ กาแฟตาย ไม่ได้ดูเหมือนกันช่างแมวก็ไม่ได้ดู เพิ่งจะเดินมาดูเหมือนกัน ตามหลักถ้าเขา ไม่โดนทำลาย นี่ก็เหมือนกันเนี่ย ต้นหักต้นงอมันยังทำเลยยัน นี่นะนี่ก็กาแฟนะเนี่ย ถ้าไม่มดแดงก็จะต้นประมาณนี้นะครับ ว่าอยู่ในมันตายนะครับอยู่ในร่มยางสวนยางแล้วนะยังไม่น่าตาย นี่ นะให้ดูเนี่ย มดส้มหมดเลย ทำรังนะทำให้ใบเขาตายนะครับ ต้องกำจัด ต้องไล่ แทบจะทุกต้นเลย เนี่ย นี่เหมือนกันนะครับเนี่ย ต้องไล่เขา ไม่งั้นต้นกาแฟตายครับปัญหา ทำรัง ต้องไล่เขานะครับ ไปทำอยู่ที่อื่น ปัญหาคือต้นกาแฟตาย ปัญหาที่เราไม่คาดคิดนะครับเนี่ยอย่างพวกนี้ ปลูกต้นเล็กๆนั่นเนี่ย เหมือนกันนะ ทำรังใส่ นี่หมดเลยนะครับเดี๋ยว นี่ก็ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ถ้าไม่ไล่เขาก็ ตายนะครับ ต้นกาแฟตาย ปัญหา เอามาฝากนะครับ ทำไมก็ไม่เคยปลูกเหมือนกันเนี่ย อย่างนี้ก็ เครือไม้ก็ไม่เป็นไรนะนี่ก็ทำรังหมดเลย ต้นเล็กๆนะครับ ก็ปลูกต้นเล็กๆเองนะครับไม่ปลูกต้นใหญ่ เดี๋ยวให้น้องสาวปลูกให้ ก็รอดอยู่นะฮะ อยู่ร่มสวนยางพารา เนี่ยถ้าไม่โดนมด ก็จะใบประมาณนี้นะครับอย่างต้นนี้ก็เหมือนกัน นี่ไง มด นี่ทำลายไปแล้วนะครับ ต้องไล่เขาอะ ไม่ไล่กาแฟเราก็ตายนะครับ ต้องไล่มด โอ้ตั้งหลายต้น ปรากฏว่าเนี่ย นี่เขาจะโตอย่างนี้นะครับเนี่ย ถ้าเจอมดส้มเล่นงานก็ใบยอดตายนะครับ แมวมันก็จะ เดินดูเหมือนกัน เนี่ยต้นนี้ก็เหมือนกันครับเนี่ย มดส้มล้วนๆนะครับเนี่ย ทำรังแล้วยอดเขาจะตายนะครับ ต้องไล่เข้าไปที่อื่น งั้นต้นกาแฟตายหมด นี่ มาดูนี่ครับนี่ ต้นที่ยังไม่ได้นั่นเลย เนี่ยครับต้นกาแฟ เนี่ยเขาทำรังอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย อาจจะมีไข่นะก็ต้องไล่เขาครับ งั้นกาแฟเราก็ไม่รอดนะครับ ว่าแล้วทำไมกาแฟตายอยู่ในร่ม ผสมไอ้เขานั่นอาหารไม่ได้นะครับ ปรุงอาหารไม่ได้ก็จะตายเหมือนกันนะต้นไม้ ใบเขางอหมดเลย เนี่ยโดนมดส้ม จู่โจมนะครับเขาก็ต้องทำลายด้วย ไม่งั้นกาแฟเราก็ไม่รอดนะครับ นี่ครับปัญหาให้ดูนะครับปัญหา แทนที่ต้นกาแฟจะโตประมาณนี้นะครับ พอดีมันแรงนะเดือนเมษา ดีหน่อยฝนตกมา ถ้าเขาต้นโตแล้วก็ทำรังก็ไม่เป็นไรครับแต่ปัญหาคือต้นยังเล็กอยู่ ให้ดู เนี่ยเกือบจะทุกต้นเลยนะครับเนี่ย นี่กาแฟเนี่ย ทำรังใส่ นี่หมดเลยเนี่ย นี่เหมือนกันครับเนี่ย ถ้าทำแล้วต้น กาแฟไม่ตายก็ไม่มีปัญหานะครับปัญหาคือต้นกาแฟมันตายด้วย ต้องไล่เขา ต้นยางพาราไม่ไปทำวะ นะครับให้ดูปัญหานะครับ ยางพาราก็เขียว เดี๋ยวยางพาราสูงเกินไป ก็รอดอยู่นะ รอดบ้างตายบ้าง นี่ก็ เนี่ยแห้งแล้วเนี่ย ทีก็แรงก็ตายก็มีนะครับ แต่ก็ งอกใหม่อยู่นะครับเนี่ย แต่ปัญหาที่เห็นนะครับ นี่ มดแดงมดส้มนี่แหละ ใบเนี่ย แทนที่ใบจะเขียวสวยงามนะครับไม่หยิกไม่งอ ดันกลายเป็น ตายเพราะมดแดงนะครับส้ม แต่ตอนไหนที่ นั่นก็เดี๋ยวให้น้องเขาปลูกเพิ่มใหม่ ต้นกาแฟรู้สึกจะชอบมากเลย นี่เลยครับนี่ นี่หนักเลยเนี่ย ทั้งยอดทั้งล่างทั้งบนนะครับ นี่มดหมดเลยนี่ จู่โจมแล้วใบเขาจะแห้งตายอย่างนี้นะครับเนี่ย นี่เหมือนกัน โอ้โห หมดเว้ย ต้องไล่เขา ไปทำรังที่อื่นนะครับ งั้นกาแฟเราก็ไม่รอดเหมือนกัน นี่นะครับ ใบมันปรุงอาหารไม่ได้เลย โดนกัดหน่อย นี่ครับทำทุกใบเลย โอ้ต้องเอาไม้เขี่ยหน่อยละ นี่นะครับ นี่ทุกตั้งแต่ ล่างยันบนเลยนะครับเนี่ย ยอดบนก็เล่นงานแล้วครับเนี่ย ไล่เขา ไม่รู้จะไล่ได้ป่ะกลับมาอีกเหมือนเดิมป่ะ โอ้ย รู้สึกกับไอ้ต้นกาแฟนี่มดจะชอบมากเลยนะมด เอาครับ โอเคครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับและชมงาน เอาปัญหามาฝากนะครับ การทำ สวนกับไอ้ปลูกกาแฟในสวนยางพารา นะครับ ปัญหาจากหน้างานจริงนะครับ ที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ